มึงเบรกให้กูชนทำไม
คะ ไม่ไม่อันนี้พูดจริงๆไม่ได้ตั้งใจไม่งั้นจะไหว้เหรอคะ
ค่ะแม่เขาไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ชมพูไม่เป็นไรลูก
แม่ทำอย่างนี้กับแม่หนูได้ไง ใจดำจัง นิสัยแย่มาก
คลิปเหตุการณ์ปวดใจเมื่อชายหัวร้อนด่ากราดหญิงสาวเจ้าของรถจากกรณีเหตุเกิดบนท้องถนน
เมื่อคืนฝนตกหนักมันก็จะมีน้ำเป็นแอ่งๆอะค่ะ
ครับ
เราก็ขับแบบ เอ่อชะลอด้วยเราคือแบบว่าเราก็ระวังรถด้วยนิดนึงอะค่ะเอ่อก็ขับคุยกับลูกมาเราก็หันไปดูแบบ
ชะลอ
ว่าร้านเนี้ยเปิดไหม
อืม
ช่วงนั้นก็คือเหมือนเปิดไฟเลี้ยวจะหาที่จอดแต่มันไม่มีที่จอดมันมีมอเตอร์ไซค์อยู่มันก็เลยแบบ
ครับ
แล้วหันไปเห็นเขาไม่ไม่ไม่ เขาเรียกว่าปิดใหม่ไม่แน่ใจว่าเราอะอาจจะแบบว่า ไม่ได้ทันดูรถทางขวาแต่ก็ไม่ได้ออกทันทีอะค่ะ
ครับ
คือมันอาจจะแบบไป กินเลน แล้วก็ได้ยินเสียงแตรบีบปี้ตามในคลิปอะเสร็จแล้วพอขับมาเรื่อยๆอะคือเขาจี้
อืม
อืมพอเขาจี้ใหม่ก็แบบรู้แล้วว่าเขาอะก็น่าจะโกรธเราเยอะไม่แบบไม่หายแล้วใหม่ก็เลยขับตรงต่อไปแล้วเขาก็มาปาดข้างหน้า
อืม
ร้านร้านสะดวกซื้อค่ะ
ครับ
ปาดเสร็จแล้วเขาก็แบบเหมือนว่าเรามาก่อนก็คือมีแบบเขาเหมือนกดกระจกแล้วมีพี่ผู้หญิงนั่งอยู่ด้วยก็เสร็จแล้ว ใหม่ก็เหมือนเลื่อนรถไปนิดนึงอะค่ะแล้วใหม่ก็แบบว่าเออยกมือไหว้ขอโทษเพราะว่าเราคิดว่าถ้าจบที่เราอะการขอโทษมันง่ายสุด
ครับ
คือเรามากับลูกเราก็ไม่อยากมีปัญหา
การด่าทอหยาบคายทำให้ลูกสาวในรถของเธอตกใจและรู้สึกสงสารลูกจึงเอาลูกมากอด
ลูกอะค่ะพูดขึ้นมาว่าแบบ คล้ายๆว่าแบบ เอออะไรแบบแม่หนูขอโทษแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเราก็แบบใจดำจังอะแล้วตอนนั้นนะคะคือเขาขับรถแล้วแบบ ขับรถออกไปแล้วเหมือนไปกลับรถมาแล้วเราก็แบบว่าสงสารลูกก็แบบน้ำตาไหลคือตอนแรกอะเราไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม
มันแบงค์แล้วไง
ครับ
พอลูกพูดเราก็เลยเอาลูกมาก่อนแล้วบอกไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้สาวรายดังกล่าวได้เดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน จากกรณีมีรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวขับมาปาดหน้ารถยนต์ของตน เหตุเกิดขึ้นที่ซอยเสนานิคม แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยหลังจากที่ตนเองได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กและได้มีการแชร์และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย จึงเกรงว่าจะเกิดอันตรายต่อตนเองและลูก ด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดล ทรีปาตี กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่น ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ให้ข้อคิดถึงเหตุการณ์ดังกล่าว ว่าการแสดงออกถึงความรุนแรงในสังคมปัจจุบันมีมากขึ้น และส่งผลต่อเด็กได้ดังนี้
ต้องนึกสภาพว่าถ้าเวลาที่เด็กสัมผัสกับความรุนแรงในวิถีเลย อยู่ในบนรถอยู่ในรถเห็นผู้ใหญ่ไม่ได้เป็นต้นแบบที่ดี แล้วมากระทำใช้ความรุนแรงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อเด็กเนี่ยมันเกิดขึ้นได้สี่รูปแบบฮะหนึ่งก็คือว่า เด็กอาจจะใช้พฤติกรรมลอกเลียนแบบพฤติกรรมความรุนแรงเพราะเอ่อเอ่อเขาเห็นผู้ใหญ่ทำอยู่แล้วซึ่งลอกเลียนแบบความรุนแรงมีทั้งการใช้วาจาการใช้ลงไม้ลงมือ ตามสัมผัสตามประสบการณ์ที่เขาเห็น
ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือว่าถ้านั้นไม่ใช่เกิดขึ้นในหมายถึงไม่ใช่เป็นคนในครอบครัวกระทำเองแต่เป็นคนนอกที่กำลังมากระทำกันอยู่นั้นเกิดความหวาดผวาต่อสังคมการมองโลกในแง่ร้ายการมองสังคมในแง่ลบ
ค่ะ
มันจะฝังจิตฝังใจเข้าไปที่ตัวเด็กยิ่งเด็กยิ่งเล็กเท่าไหร่อย่าคิดว่าไม่มีผลนะฮะ เด็กยิ่งเล็กเขาจะฝังจิตฝังใจและแก้ยากหมอใช้คำว่ามันเหมือน social phobia มีความรู้สึกว่าหวาดระแวงสังคมไปหมดเลยคือสังคมนี้ไม่น่าอยู่
ค่ะ
ประเด็นที่สามเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยก็คือว่า นึกว่าเป็นภาวะปกติของบ้านนี้เมืองนี้คือการใช้ความรุนแรงไม่ต้องเคารพกฎหมายไม่ต้องว่ากันด้วยจิตสำนึกไม่ต้องขอโทษ คุยกันดีๆและลงไม้ลงมือนี่แหละการใช้ความรุนแรงนี่แหละยิ่งเห็นถี่ยิ่งเห็นบ่อยภาพแบบนี้มันจะกลายเป็นนอมใหม่ของสังคมฮะแล้วสุดท้ายที่ไม่อยากให้เกิดก็คือว่าการลดความรู้สึกอยากมีเมตตาธรรม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยสี่ลักษณะแบบนี้ มันต้องกลับมาดูที่จิตสำนึกของคนที่เป็นผู้ใหญ่ครับว่ากำลังทำอะไรให้เด็กดูอยู่
หมอเดลวอนขอให้สังคมลดการใช้ความรุนแรง เพราะไม่เพียงกระทบเด็กหรือคนรอบข้างแล้ว ตัวผู้กระทำความรุนแรงเองก็จะได้รับผลกระทบด้วย สารเคมีที่หลั่งออกมาในสมองของผู้ที่กระทำความรุนแรง ไม่ใช่สารแห่งความสุข แต่เป็นสารแห่งความตึงเครียด ที่จะส่งผลร้ายต่อร่างกายผู้ที่กระทำความรุนแรง ที่อาจจะส่งผลกระทบได้ทั้งในเรื่องของร่างกายและสภาพจิตใจ